สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ทงไห้ทงหน้าค่ะ ขึ้นจากเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง ขึ้นจากเกี่ยวเขา ตอนเที่ยงสิมาเฮ็ดน้าอยู่น้ากินที่เพิ่นกินค่ะ ตำบักถั่วค่ะมื้อนี้ บรรยากาศทงไห้ทงหน้าพี่น้อง ขึ้นจากเกี่ยวเขามาแล้วโอ้ยเมื่อยแห้งเมื่อยแห้ง ภูมิใจไปไสมาพี่ลูกมาพี่มาพี่ หมดกัด มานั่งนี่มานั่งข้างหลังแม่อยู่ข้างหลังแม่ โอ้ยลูกกันเนี่ยหวังหวายจะมาเหยียบแม่ลูกแม่สิตามบักทั่ว มานั่งข้างๆแม่ตรงนี้ มายืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ สวัสดีครับไปลูกสวัสดีครับไป
ป้า
เด้อพี่น้องตำบักโอ้ยอย่างน้ำเด็กหน่อย วันนี้สิตำบักทั่วสู้กินค่ะ ตำอยู่ทงไห้ทงหน้านะพี่น้องเนาะ <laughs> ตำให้ผู้เฒ่าบ่ค่อยเผ็ด
ทั้งคู่ ทั้งคู่
ยังลูกจะพากันไปหันเด้อเรียนอยู่นี่ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องความสุขแบบบ้านๆธรรมชาติตรงไห้ตรงหน้าเนาะค่ะ ฝ่าวเฮ็ดกันพี่น้องมาสิบ่ทันเขาเจ้า <laughs> เที่ยงกว่าแล้วพี่น้องสิบ่ายโมงแล้ว ว่าแต่ขึ้นมาจากเกี่ยวเขาค่ะ ลูกมาพี่ลูกเร็ว เอามากินบักทั่วแล้วมากินบักทั่ว ตากินทั่วป่ะลูก เอาเอาเอา เอา อร่อยซิมเบิงซิมเบิง กิน แซ่บบ่
ยันยัน
ยันหยัง
กินโคโค่บุญ
เออสวัสดีครับไปบังลาสวัสดีครับไปลูก
กิน
กินครับก่อนครับก่อน ครับก่อนลูก พอเอินพอเพิ่นเอาออกมาให้ค่ะพอเพิ่นเป็นในเมืองไปส่งของ ขายของออนไลน์เนาะค่ะ หอยลมแห้งโทรศัพท์สิตัวมา เย็นสบาย
กินน้ำไป
เย็นสบาย
นอน
ลมแห้งค่ะพี่น้องจอบโทรศัพท์สิลม
นอน
ภูมิใจกินกินปะ กินแล้ว เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ ตำบักทั่ว ภูมิใจกินตำบักทั่วปะ หลายกินได้อยู่บ่ แซ่บ ฮะ ยายอยู่หันละ ยิ้มหวานไหมภูมิใจเอ้า ลาบ่กินวะ ยิ้มแล้ววะ มามาลามานั่งพี่มามาลาไม่ฟังพี่ สิไปไส
ไปโอ้ย
โอ้ยอย่าไปเด้อ
ฮะ
อย่าไปเด้อ เห็นยังลูกว่าพี่ว่าพี่ ควันมา
ได้ไหม
ควันมา
ไปไม่ได้
ควันมา เด้อพี่น้องมากินข้าวปลาเขากินข้าวนอกบ้านน้ำกันคือเก่า
ชิมชิมพี
ได้กินบ่
ชิมพี
เออนางนางไม่ <laughs> สิมานั่งตักแม่ยังไงลูก เนี่ยแม่สิตำบักแตงนี่แม่ร้านนั่งเอาดะนั่งนี่เลยลูกนั่งนี่เลย โอ้ยด่างเน่าๆนี่ แล้วแม่สิเข้าตามเอาลูกเอานั่งนี่มานั่งนี่เอา เอานั่งลงนั่งลงเออเออนั่นแหละลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ สองขวบค่ะพี่น้องสองขวบสามเดือน หมอว่าท่านนี่เก่งอยู่ค่ะ
ไอ ไอ
ฮะ
ส้ม
ต่อเฟี้ยง
เพียง
อืม
ไอ ไอ
ครับ
ไอ
เป็นตาลจังหน่อยกันค่ะ
เป็นป้า
เนี่ยครับผม
ไอ
ไอยังลูก
พี
ต่อเฟี้ยง
เพียง เพียง โอ้เจ็บเจ็บ เป็นไอ
น้ำปลาแดก
น้ำแดง
นี่กินบ่
กิน
เผ็ดเด้กินบ่
กินเผ็ด
กินได้บ่ล่ะลูกมันเผ็ด
กินพริก โดนใน
เด้อพี่น้องหอมๆเผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดฮะ
โดน โดน
เนี่ยก็ลูก
ยิบ
เออมันล้นลูกมันล้นก็ตามมันเถอะ
จุ่มเนี่ย
ว้ายสมไม่กินบ่ได้ดอกลูกสม เผ็ดเผ็ดไม่สม
ฮะ
สม
ต้ม
โอ้ยแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
กิน
สมสมสม ลูก
ออกมายัง
พี่น้องมามา
อมม ลาลาพักลาบอกใจว่าเราไปกินเที่ยง
ไปไปไป แซ่บบ่
กินน้ำส้ม
มาพี่น้องตำบักถั่วนำกันค่ะแซ่บ
ไอ้การมาไหม
ๆเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ ตำบักถั่วพี่น้อง ไก่ปิ้งไก่ลาบปลาดุก มามาพี่น้องได้กินอาหารอีสานบ้านๆเฮาค่ะ
ทอดปลาทู
ทอดปลาทู <laughs> มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเคย
กินข้าวอยู่ทุ่งนานี่แซ่บคักขนาดละค่ะพี่น้อง
เปิดเลยกินก้อนเจ้าภาพเลยเฮาบ่ตอนนั้นเฮาสิได้ลงก่อนไม่ได้เอาก่อนสู้พี่
ก้อนเขาเพิ่นกินเบิดจานลง
พี่มานะแม่แม่
ป่านะ
นี่ขันปอดเต้าบักใหญ่โตทอดถ้วยละ
แจน
บ่
แสนโตทอด
อืม
จะได้ยินเราอยู่
จานเนี่ย ทอดจานเนี่ย อืม
จุบบ่ล่ะ
ซุกไปยังสิบ่ซุกมันนี่อบผักอบนี่
แจนจักจักชั่วโมง
ฮะ
จักชั่วโมง
มาชั่วโมงหนึ่ง
ลากินบ่อ่ะนี่ไก่เอาไก่อ่าแซ่บ
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
แซ่บนั่งดีๆนั่งดีๆ
<laughs> มาแซ่บน้ำกันคือเก้าพี่น้อง
อ้าวยังได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้โอ้ยคิดว่ามันเลิกแล้วเพิ่นเห็นหู
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
โอ้ยปู
โอ้ยปู
หาคุณกับปูเฮ็ดเสียงนั่นนะไป
คำคำ
อืม
รู้สึกเดิน
มันหล่มไหมลูกมันเป็นยังไงมันมันสีเหนียว
มันบักขามบ่ถึง มันบักขามบ่ถึง
แมน
แม่นแม่น
มันคือว่ามีหน่วย
ว้าขาวหลากเลยนี่ยาย
จนผู้อ่อมเนี่ยมันมีใบตัวนี้แต่เดียวเดียวสีขาวโอ้โห
มันมันบ่ดกซ้ำนี่เนาะ
เขามีขันครูเขามีเจ็ดกระทมเด้อบักขามหวานสีแมวเพิ่นสดหัวละ
อืมในมันเอาไปบ้านเลยปลาขัดปลาผักปลา
มันจะเตี้ยนะต้นจะเตี้ยนะ
เออเป็นก้อนอยู่
ถึงมันมีเล็กไก่
วัดจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อ ตับกหุ่งปิ้งไก่
อืมนั่งนึกบัดดีไม่กินข้าว
ตำบักตัว
ทั่ว
ด้วยกันเด้อ
ลาบปลา
ก็เลยเห็นหน้าดิ มันหนาวแม่ง
นี่ค่ะเราถึงงานเลย
น่าเป็นงานเราเอง
อืม
อ๋อ
เขาแล้วก็ไปเกี่ยวเขาซอยกัน
เอาเจ้าบัดดีเพิ่นไป เจ้าบัดดีเพิ่นไปเอา กินข้าวโจ๊กก็จังบัดดี
วัดดีเป็นวัดดีเป็นสาธุ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เวลาวัดดีเพิ่นไป สวัสดีครับ
ว่าดีไปหลบพุ่นแต่ว่าดี
สวัสดีครับเร็ว เออ พ่อไปใส่ก่อน ฮะ ที่พ่อไปใส่
ของอ่ะ
เรื่องอะไร วัดดีไปอ่อยวัดดีไปวัดใด
ปุยปุยมาแล้วปุย
วัดดีไปวัดดีก่อน วัดดีค่ะถึงตัว
ง่ายมากจะควบแล้ววัดดีบ่งามเลยว่ะ
มีหน่อยอ้อม
วัดดีถึงตัวเดี๋ยวพ่อไปนั่งกินนี่ อยู่ใส่
เรียกจะทุ่งปลาวะ
เห็ดออกมาเนี่ยอ่อย
เอายัง
พอดีตี แปลว
นี่เดี๋ยวป้า
แปลวพอดีตีไม่กินหนู
ที่ป้ายำมันนี่ได้จะมีประโยชน์
เอาดอกไว้สไปห้อยใส่ปลาผัก
อืมแม่นกินไม่ดี
ทางทางสวนผักไปสวน
นัวไปห้อยเรียกคุณนี่ดี
สวนมาก่อน ทานเนี่ยตัวเล็กงามงามจะใบไง
ยังมางามอยู่เลยแก
สอนกินแล้วมันกัน
แซ่บอะน้ำคนยังแซ่บ
แซ่บใส่เขา
คนหลากขาย
โอ้ยมันโง่คือให้โง่มันจะหอมน้ำให้ได้นะ
เนี่ยนี่ตำแบบว่าเนี่ยไม่ใจกวนนะไปซื้อมาตลาดไปจอบหลาย
ตามมาไง
คุณละปีคุณละปี
หมู่เขาก็ปอบ
แต่ว่าบ้านภาคใต้เขาเอิ้นภาคเอิ้นใส่เลย
คนหลากก็มีขาย
เขาบ่เอิ้นหิ้ว
ก็ปลูกขายให้ว่าที่พอบ้านเฮา
ยังเป็นแมงคือบ่ขายยาง
บ้านเฮาเต็มทุ่งนา วันนี้หาบ่มี
มันเข้ามากินหมด
ฮะ
ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
วันนี้ยัง
โทรศัพท์ลมหลายเทื่อแล้ว
วันนี้อากาศดีหนาวๆ
อะไรเนื้อลมหนาว
ลมลุ่มเลยเนาะ
ตื่นเช้ามากข่อยหนาวอยู่
หัวกับคือหัว
ยามดึกๆบ่หนาวอ่ะแต่ว่ายามมื้อเช้าหนาวอ่ะ
หัวเห่า หัวบานเห่า
ไม่ใช่รู้ว่าเออมันแคบอ่ะ แต่คือมันเสียฮะ
ต้องผมสอนรู้อยู่
เล็บก็เล็บก็บ่
เรียนห้อนเนี่ยคือวันแก่จริงๆ
ถ้าเกิดมีไก่แล้วก็อย่าไปสนใจจกเขามาได้ไหม
ตอนเศร้าเลย
แม่จกเขามาให้นะ
ตรงมากตรงม่วงกับกับ
แต่ว่ามันเป็นข้าวเก่าแล้วมันเหนียว
ยาย
เป็นเขาเก่าหรือเขาไม่นี่
ออนพอดีสำเนียง
ตอนจะขึ้นหลักเงี้ยว
เขาไม่ตัว
ตอนเศร้า
ว่าแม่นหมายถึงว่าเขา
ยาย ตอนเศร้าหลัก
เขาไม่พี่ไก่ไหม
ยายตอนเศร้าหลักไง
เขาเขาเย็นหรือเขาบ่เย็น
ยาย
เขาเย็น
ยาย
เอาหัวเขาเย็นวันคือไง
แน่มั้ง
ยาย
เออหนูเบาว่าเป็น
ยายตอนเอาคำคำหลักเงี้ยวตอนเศร้าเศร้าหลักเงี้ยว
เขาเย็นน้อย เออมันอ่อนอยู่
ตอนคำคำหลักเงี้ยวตอนเขาตอนเศร้าเศร้าที่มันเศร้าก็นี่มันมันก็เงี้ยว
ๆมันขึ้นมาเหี่ยวใช่วันบ่
เงี้ยว
เราแพ้อากาศว่าบ่นี่
ว้า
จะดมแมลง
ว่า เอาไพ่ลงมาดิด้วย
ออกจากหัวอยู่
ไปยังว่ามันไม่เล็ก มือเจ้าก็ออกจากก็ไม่แต้วไหม ไปนางหัวอยู่พี่
เนี่ย
ตีมันเลย ตายตายมึงตาย
มัน
แม่เล็กตายตายมึงตาย
เรื่อง การย่อมขาดดิ เอาอีหยังดังอีหยังดังตุ่มๆแก มันสีผ้ากระตูบ่
เออ
เออเออ เออ ตอนนั้นเราระดักไปเบิดอยากกระติกน้ำที่ใส่อ่อย
ก็เหลืองของยาย
กระติกน้ำที่ใส่อ่อยเอามาให้ย่ายเหมือไก่ย่ายยังอยู่ ย่ายขันจะไล่ออกผ้าเขา
ยกมาแกมเนาะ
บ่ต้องเอามากินเลย
ตัด
ยายมาเล่น
แม่บอก เอาอัดไว้
ว่าพี่น้องอิ่มแล้วค่ะบัดนี้
กินน้ำเนี่ยเอามาหมดเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องกินข้าวปลา
กินน้ำเนี่ยไปทำให้น้อง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจนี้เด้อพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ
ง่ายหรอก สวัสดีจ้า มาฮะ
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาน้ำกัน
บ่แล้วง่ายพี่น้องบ่แล้วง่ายผู้เฒ่า นี่คันเรา
มันเจียวเนี่ย
ค่อยๆยำ
สอนเสียง
อืม เขาไม่เจียวก็นี่
มันแล้วแบบเรื่องแต่ผู้สาวว่ามีแกไม่เห็นงาน บ่เปลือง
ไป
หลัง จำพระเจ้าว่าหาคนเกี่ยวเขาเอาแต่แม่ม่านนะเขาเจ้าแม่ซ่านไหม
ต้องกินหน่อย
มันจังกินน้อยมันกันแม่ม่านที่แตก
กินลูกก็เป็นไรหลาย
แม่ม่านกินอิ่มมาเป็น
เออ อันนี้
กินแล้วนอนนี่หลัง
อันนี้ขนาดว่า
อันไหน
นี่เนี่ย
มีแก้วนี่
ก็บ่เหลียวันนั้นเขาสอนนึง
กินแล้วนอนนี่หลังนี่เนี่ย
เออ
เจ้าก็อยากล่างมึงเสร็จแล้วก็ผู้สาวว่ามีแก้วลูกว่าเป็น
อืมก็จะบอกแม่เขา เจ้าหวานแถว
ว่าเบิดว่าออกมาเนี่ย
มาเอียง